สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คลิปนี้ก็จะนำสาระดีๆอีกแล้วนะคะ หวังว่าอีกแล้วนะคะ ก็จะมาชวนเพาะต้นผักชีฝรั่งนะคะ ด้วยผักชีฝรั่งเนี่ยมันเพาะยากมากนะคะ แล้วก็วิธีนี้แม่ปลาได้ทดลองทำแล้วนะคะ นี่ก็เป็นปีที่สองนะคะ เพาะไปทั้งหมดสองครั้งนะคะ ได้ผลดีมากนะคะ ก็เลยแบบว่ามันน่าจะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ การเพาะผักชีฝรั่งในเมืองหนาวแบบนี้เราจะเพาะยังไงเราให้งอกนะคะ แล้วเราได้นะคะ ถึงว่า ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อย่างน้อยนะคะ โรยลงไปเนี่ยเราได้เมล็ดพันธุ์ต้นแน่นอนนะคะ แม่ปลาก็ไม่การันตีนะคะ แต่ว่ามันมันจะงอกกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ว่ามันงอกแน่นอนนะคะ แล้วก็ก็อาจจะอยู่ที่เมล็ดพันธุ์ด้วยนะคะ ที่แม่ปลาเพาะไป อันนี้เมล็ดพันธุ์ซองนี้คุณยายนะคะ ส่งมาให้จากชัยภูมิ ก็น่าจะราวๆสี่ปีได้ แต่ก็ยังงอกอยู่นะคะ แม่ปลาได้เพาะไปแล้วนะคะ ขึ้นไปแล้ว วันนี้ก็เลยจะมาทดลองมาทำมาสาธิตนะคะ ให้ดูก็จะเพาะประมาณนี้นะคะ เพื่อความชัวร์นะคะ เราไม่รู้ว่ามันจะงอกกี่เปอร์เซ็นต์ งอกมากงอกน้อยแค่ไหน แต่ว่าแม่ปลาเนี่ยก็จะทานคนเดียว ตั้งใจว่าจะมีเม็ดต้นผักชีฝรั่งเนี่ยอย่างน้อยละ แบบชัวร์ๆเลยห้าต้น ก็จะเพาะประมาณนี้ละค่ะ แต่มันก็ขึ้นมาเยอะมากนะคะ ก็ลองมาดูวิธีกันเลยเนาะ กระถางเพาะก็ไม่ได้อะไรแบบมากมายนะคะ อะไรก็ได้ที่แบบว่าสามารถใส่ได้ ดินนะคะ เป็นดินที่ใช้สำหรับเพาะนะคะ ไม่ใช่เป็นดินที่ใช้สำหรับปลูกที่แม่ปลาใช้นะคะ แล้วก็ให้ผลดีมากค่ะ ได้ ได้ ได้แน่นอนนะคะ ขึ้นแน่นอน รับรองนะคะ วิธีนี้ที่เหลือก็อยู่ที่เมล็ดพันธุ์ด้วยนะคะ ความร้อนด้วยอะไรด้วย แต่เวลาใช้เวลาระยะเวลาก็น่าจะประมาณ ห้าถึงสิบ วัน ของแม่ปลานะส่วนมากก็จะอยู่ที่ประมาณนะคะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ ก็จะเริ่มเห็นว่าเขาโผล่แล้วนะคะ แต่เราก็ง่ายมาก เป็นวิธีที่ก็อย่างนี้เลยค่ะ ไม่ได้แบบว่าพิสดารอะไรมากมายนะคะ เป็นวิธีที่แบบธรรมดาธรรมดา เราก็จะโรยไปอย่างนี้ อันนี้ที่ที่มาทำให้ดูนี่ก็ของแม่ปลาเนี่ยที่จริงมีแล้วนะคะ พอแล้วมากแล้ว แล้วก็คิดว่าคงทานคนเดียวนี้คงทานไม่หมดแน่นอน แต่ด้วยความที่ว่าเพื่อนๆนะคะ รอบข้างรอบเอวเนี่ยบอกว่าอยากได้ต้นผักชีฝรั่งด้วย ก็เขาก็มีมาขอแบ่งด้วยอะไรด้วยเนี่ย ก็เลยว่าก็น่าจะดีที่แบบว่าเราก็จะเพาะเพิ่ม แล้วก็อาจจะได้แบ่งเพื่อนๆไปทานด้วยนะคะ ก็หวังว่าเช่นนั้นนะคะ เพราะว่า เราก็ของแม่ปลานี่ก็ไม่ได้เก็บไปเยอะเนาะ เราก็เผื่อตายด้วยนะคะ เราไม่รู้ว่าอะไรข้างหน้าเนี่ยมันจะ <laughs> อะไรมันจะเกิดขึ้นนะ แม่ปลาเนี่ยแบบว่า ก็อย่างที่บอกนะคะ ไม่ได้เก่งกาจอะไรนักหนานะคะ เพียงแต่ว่าเราเพาะไปแล้ว มันก็ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้อย่างที่บอกไปนะคะ โอ้ เอ่อ บัวรดน้ำเป็นวิธีที่สุดยอดแล้วก็ดีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่ใช้สำหรับลดลดต้นต้นกล้าของเราที่แบบอ่อนๆอยู่ แล้วก็ได้ ระดับเม็ดน้ำที่แบบว่าออกมา นุ่มๆนะคะ ไม่ต้องเสียเงินค่ะ ขวดน้ำอัดลมนะคะ เข็มอะไรก็ได้นะคะ ที่เอ่อไม่เห็นนะคะ ที่มันสามารถเจาะรูได้ รูเล็กรูใหญ่ เจาะมากเจาะน้อย อันนี้ก็เจาะไป ค่ะ ประมาณนี้ เราก็เอามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์นะคะ ขวดเราก็ยังขายได้อยู่ <laughs> ก็ลดน้ำไปเลยค่ะ ให้ให้แบบว่ากะว่าให้เขา ปกติแม่ปลารดเนี่ยก็จะดูน้ำข้างล่างนี้ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่า ก็ลดไปเลยนะคะ รู้สึกว่าดินค่อนข้างที่จะแห้ง ก็อาจจะใช้เยอะ เริ่มพอละ พอน้ำข้างล่างเริ่มหยดนะคะ แสดงว่าใช้ได้แล้ว เราก็จะ ใช้วิธีนี้ ถุงพลาสติก ถุงอะไรก็ได้นะคะ เราเตรียมไว้ ขอแค่เป็น ขอเป็นให้ให้เป็นถุงใสนะคะ อย่างนี้เลย ก็มัดปากไว้ แบบนี้ จนกว่าเขาจะงอก เขาก็จะมันก็จะมีรูระบายอากาศอยู่แล้วนะคะ ประมาณนี้ ก็ไปตั้งไว้บนขอบหน้าต่าง หรือที่ใดก็ได้ที่ขอบหน้าต่างก็ดีที่สุดนะคะ เพราะเขาจะโดนแดดด้วย แล้วเขาก็จะเก็บความร้อน แล้วก็จะได้ความร้อนจากฮีเตอร์ด้วย ก็เป็นวิธีที่คือเป็นที่ที่ดีที่สุดนะคะ นี่แม่ปลาก็จะไปวางไว้บนขอบหน้าต่างนะคะ ก็อีกประมาณน่าจะ ก็ สักคือน้ำอะแทบไม่ต้องไม่ต้องลดละค่ะ จนกว่าแบบว่า เอ่อต้นอ่อนของเขาเนี่ยจะตั้งต้นก็อยู่ที่ความร้อนด้วยนะคะ เอ่ออากาศด้วยนะคะ ว่าร้อนมากร้อนน้อยแดดออกมากแค่ไหน แล้วก็พอเห็นเขาแบบว่าเริ่มโผล่มาแล้วนะคะ ยอดเขาเริ่มโผล่ออกมา เราก็จะเอา เราก็จะมาเปิดถุงเนี่ยระบายความร้อนให้เขา แล้วก็ อย่างเงี้ยค่ะ เอาไว้จนแบบว่าต้นเขาก็จะแข็งแรง นิดนึงนะคะ เพื่อเก็บความร้อนให้เขาด้วย แล้วก็เก็บความชื้นให้เขาด้วยนะคะ เราจะได้ไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆ อันนี้ก็อย่างที่แม่ปลาบอกแม่ปลาก็จะไปตั้งไว้บนขอบหน้าต่างนะคะ เราก็จะได้ต้นกล้า ไปแจกเพื่อนๆ แล้วก็แม่ปลาก็จะให้ดูที่เพาะไปแล้ว ขออภัยด้วยนะคะ แสงคือแบบไฟ คือด้านหลังกล้องเนี่ยนะคะ จะเป็นโต๊ะ เอ่อ ก้าผัก แล้วก็ ต้นไม้อะมันก็แบบจะบังหลอดไฟ มันก็เลยแบบจะเห็นอยู่แค่ตรงนี้นะคะ คือเห็นไม่เยอะ แต่ก็คิด หวังว่าคงจะเห็นนะคะ ก็ อย่างที่แม่ปลาบอกว่าอนาคตข้างหน้าเราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไร คือตอนเพาะแม่ปลาก็จะเพาะได้ประมาณนี้นะคะ รอบแรก ก็น่าจะประมาณ ยี่สิบสามสิบ ต้นได้นะคะ ที่อยู่ตรงนี้ นะคะ แต่ด้วยอะไรก็ไม่รู้นะคะ มือไปทำยังไงก็ไม่รู้ ก็ ฆ่าเขาตาย แล้วก็มันก็จะเหลือให้แม่ปลาแค่สี่ต้น เราก็เลยมีความรู้สึกว่า อ๋อ สี่ต้นนี้เป็นความเสี่ยงมาก กว่าจะร้อนนะคะ กว่าเราจะแยก กว่าเราจะนี่ เราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้า ก็เลยเพาะใหม่ หวังว่านะคะ เป็นอีกหนึ่งวิธี อยากให้เพื่อนๆทดลองเหมือนกันนะคะ เสียเวลาไหม เสียเวลามากค่ะ <laughs> ต้องบอก เราต้องบอกความจริง แต่ว่า ในอนาคตระยะยาวๆเนี่ย เราก็จะสามารถแบบเพาะแบบนี้นะคะ ได้ทุกปี ก็อย่างที่แม่ปลาบอกปีนี้เป็นปีที่สองนะคะ แรกเลยที่ทำไปมันก็จะเหลืออยู่แค่นี้แหละค่ะ เหลือแค่อยู่ต้นสองต้น แล้วเราก็บอกว่าโอเค เอ่อ <coughs> ฉันกิฟอัพละ ฉันไม่ ไม่ทำต่อละ มีแค่สองสามต้น แล้วก็กินแค่สองสามต้นก็พอ แล้วแบบว่าพอสองสามต้นเนี่ยปลูกไปนะ มันก็จะ มันก็ยิ่งเด็ดมันยิ่งแตกเนาะ ก็พอกินนะคะ พอปีที่แล้วเราก็เลยทดลองใหม่ก็อย่างที่บอกนะคะ มันก็ได้ผลสำเร็จดีมากเลย ถึงแม้มันจะยากแต่ว่ามันใช้ มันเปลืองเมล็ดพันธุ์นะคะ ใช้เวลา แต่ว่ามันก็สำเร็จนะคะ มันก็สำเร็จ หวังว่านะคะ เป็นอีกหนึ่งวิธี อยากให้เพื่อนๆทดลองเหมือนกันนะคะ เสียเวลาไหม เสียเวลามากค่ะ <laughs> ต้องบอก เราต้องบอกความจริง แต่ว่า ในอนาคตระยะยาวๆเนี่ย เราก็จะสามารถแบบเพาะแบบนี้นะคะ ได้ทุกปี ก็อย่างที่แม่ปลาบอกปีนี้เป็นปีที่สองนะคะ ปีที่สาม ต้องบอกว่าเป็นปีที่สาม แต่ปีที่สามเนี่ยมันก็จะเหลือปีแรกเลยที่ทำไป มันก็จะเหลืออยู่แค่นี้แหละค่ะ เหลือแค่อยู่ต้นสองต้น แล้วเราก็บอกว่าโอเค เอ่อ <coughs> ฉันกิฟอัพละ ฉันไม่ ไม่ทำต่อละ มีแค่สองสามต้น แล้วก็กินแค่สองสามต้นก็พอ แล้วแบบว่าพอสองสามต้นเนี่ยปลูกไปนะ มันก็จะ มันก็ยิ่งเด็ดมันยิ่งแตกเนาะ ก็พอกินนะคะ นะคะ ก็หวังว่านะจะเป็น เป็นเคล็ดลับนะคะ วิธี ที่แม่ปลาทำเอง แล้วก็มันก็สำเร็จนะคะ เล็กๆน้อยๆ มาแบ่งปันวันนี้ ก็หวังว่านะคะ จะเกิดประโยชน์กับสำหรับเพื่อนๆบ้าง แล้วก็เพื่อนๆอาจ อยากจะเอาไปทดลองไปทำดูบ้างนะคะ ได้ผล สำเร็จแบบไหนยังไงก็เข้ามาคุยกันได้นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ หวังว่าคงมีประโยชน์บ้าง สวัสดีค่ะ